สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมนะครับผม วันนี้ก็พบกันเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ไพ่ที่จับได้ได้สี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ย ถ้าเราพูดกัน มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องการเงินได้อย่างชัดเจนเพราะว่าสี่เหรียญเห็นไหม อ่าเป็นรูปคนที่กำเหรียญไว้ข้างใต้ก็มีเหรียญ บนหัวก็มีเหรียญ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ย บางคนบอกว่าอ้าวเป็นไพ่จำกัดจำเขียนในเรื่องการเงินแต่จริงๆแล้วมันส่งผลดีในเรื่องการเงินนะเหมือนบอกว่าประหยัดมัธยัสถ์แล้วจะ รวยแต่บางคนก็มีความคิดตรงกันข้ามบอกว่าต้องบางคนนะมีความคิดแบบเนี้ยว่าเป็นหนี้แล้วจะรวยบางคนก็มีความคิดว่าอดออมแล้วจะรวยแต่เดี๋ยวเรามาพูดกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่ไพ่ใบนี้ทำนายถึงสามเดือน หรือว่าสองเดือนหนึ่งเดือนมันคืออดีตเมื่อไม่นาน ก่อนที่จะถึงปัจจุบัน และไพ่ใบที่สองที่จับได้ก็คือไพ่ปัจจุบันหรือเดือนสิงหาคมที่ทำนายอยู่นี้ไพ่ใบที่สามคืออนาคตที่ถัดจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป นะผมอาจจะไม่นานมากก็คืออนาคต สองสาม เดือนอะไรอย่างนี้มันคือคร่าวๆ แล้วผมจะทำนายพื้นดวงรวมมาในการทำนายสามใบนี้ด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มทำนายเลยนะครับผม ไพ่สี่เหรียญจริงๆแล้วจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ย จริงๆแล้ว ถ้าทำนายพื้นดวง ไพ่ใบนี้เห็นไหมว่าบนหัวเป็นเงิน วางแผนการเงินเก่ง คิดละเอียดในเรื่องการเงิน จริงๆแล้วจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ย คิดในเรื่องการเงินบริหารการเงินเนี่ยน่าจะได้ดีมากกว่าราศีอื่นๆหลายเท่าเพราะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนคิดเรื่องการเงินบริเขาเรียกว่าบริหารหรือดูแลการเงินจัดการเรื่องการเงินได้ดีกว่าคนอื่นสมมติเพื่อนของคุณเนี่ยในกลุ่มสิบคน อาจจะเป็นคนใช้เงินเก่งสัก แปดคนแต่อีกสองคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บริหารการเงินเก่งก็คือหมายถึงว่า อ่าคนสองคนที่เหลือเนี่ยจะเป็นคนรวยราศีพฤษภก็เป็นคนรวยอยู่ในนั้นนะอีกคนนึงน่าจะเป็นราศีตุล เพราะว่าราศีที่รวยๆจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่เอาทุกคนนะเราเอาแบบว่าส่วนใหญ่นะจะเป็นราศีตุลกับราศีพฤษภ และอีกอย่างหนึ่งคือราศีที่ดาวศุกร์เป็นดาวประจำหรือดาวแห่งความร่ำรวยดาวแห่งความรักดาวที่ว่าดาวดีอ่ะมันคือดาว ดาวศุกร์หรือว่าราศีตุลกับราศีพฤษภมันอยู่ใน อันเดียวกันนะ และอย่างหนึ่งคือดาวการคลังดาวเงินดาวความรักดาวพวก ดาวเกี่ยวข้องกับความร่ำรวยอ่ะมันคือราศีพฤษภกับราศีตุล นะสองสองดาวนี้ก็คือดาวศุกร์แล้วก็ราศีตุลราศีพฤษภ ที่เห็นไหมว่าทำไมถึงรวยความจริงบางคนบอกว่าเนี่ยมาพูดถึงตรงนี้ว่าบางคนบอกว่าเป็นหนี้แล้วจะรวยบางคนบอกแบบนี้แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่า มันคือการรวยแบบเสี่ยง แต่ราศีพฤษภไม่ใช่ไพ่ใบนี้เห็นไหมว่ากอดเงินไว้แน่นเลยเขาเป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้เงินอาจสมมุติว่าถ้าคิดแบบนั้นว่าถ้าจะรวยต้องเป็นหนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดเพราะว่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเอาตัวเองเข้าไปแลกไม่ใช่แบบนั้น เขารวยแบบช้าๆแบบรวยแบบแน่นอน เขาเป็นนี่ไงอะไรที่เสี่ยงไม่เอาบริหารการเงินเก่ง เห็นไหมว่าในหัวคิดเรื่องเงินตลอดเวลาอาชีพที่เหมาะ อาชีพ การเงินทุกชนิดโบรกเกอร์อาชีพตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือบริหารบริษัทองค์กรใหญ่ๆ ที่ ค่อนข้างมั่นคงและมั่งคั่ง ไม่ใช่ว่าทุกคนราศีพฤษภจะเป็นแบบนั้นหมดนะบางคนก็เป็นแม่ค้าบางคนก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้ร่ำรวยอ่ะแต่ก็มีอันจะกินไม่ลำบากหรอกเรื่องการเงินเห็นไหมดูเรื่องเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้เปิด คือจะบอกว่า ยังไงก็ไม่ลำบากเรื่องการเงินแน่นอนถามว่าเพราะ mindset เรื่องการเงินดีการบริหารการเงินดี อีกอย่างหนึ่งคือจิตใจก็ดีด้วยถามว่าราศีพฤษภที่จิตใจไม่ดีเลวทรามก็มีเหมือนกันแต่จิตใจที่ว่าดีนี่คือจิตใจในเรื่องของชอบทำบุญ ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในเรื่องของแบบว่าทำบุญนะทำทานแล้วก็เรื่องการบริหารเงินผมก็ย้อนกลับมาที่เรื่องบริหารเงิน ไม่ว่าคุณจะบริหารยังไงแต่อย่างน้อยยังไงเงินก็เหลือ เหลือกินเหลือใช้หรือบางทีก็แบบว่ามีเงินพอก้อนหนึ่งที่จะเลี้ยงตัวเองยามแก่ได้ นะครับผมและความรักถามว่าก็ดีด้วย จริงๆไพ่ใบเนี้ย ที่เห็นไหม มันกำเงินเอาไว้จริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าเราทำนายดวงจรเดี๋ยวผมเริ่มทำนายดวงจรเลยดีกว่า เออใช่ลืมไป ราศีพฤษภถ้ามีที่ดินเก็บไว้จะดีมาก ใช้คำนี้มีที่ดินมีทรัพย์สินพวกที่ดินอะไรเงี้ย จะดีมาก จะดี และอย่างหนึ่งคือ ไพ่นี้ถ้าทำนายถึงดวงจรนะดวงจรก็คือดวงที่สามเดือนสองเดือนคือดวงอดีตที่ผ่านมาไม่นาน มันหมายถึงว่าอย่าลืมว่าราศีพฤษภเนี่ยมีดาว มฤตยูเข้า มฤตยูเนี่ยเข้ามาหาราศีพฤษภ จริงๆเข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละตั้งแต่ปีก่อน <coughs> ปีก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นถามว่า มันเจออะไรคุณก็รู้ว่าช่วงนี้เจออะไร หลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจไม่ดี ราศีพฤษภเป็นดาวการเงินโลกอย่างที่บอกไปแล้ว พอเวลาที่มันเข้ามาโจมตีปั้งในดวงการเงินโลกการเงินประเทศไทยหรือทั่วโลกไม่ต้องประเทศไทยหรอก มันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนว่า เศรษฐกิจระส่ำระสายและใครที่เกิดราศีพฤษภ มันจะมีการ เปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเงินเช่นสมมติบางคนมั่นคงอยู่ดีเลยนะอาจจะต้องมาโยกย้าย ความไม่มั่นคงความเปลี่ยนแปลงความอะไรอย่างนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แล้วบางคนที่เกี่ยวข้องกับ ผมจะบอกมันเกี่ยวข้องกับการเงินของโลกการเงินของประเทศมันจึงบอกว่าทำไมมันถึงได้แบบนี้แสดงว่าต้องรัดเข็มขัดเห็นไหมว่าเขาเลยคิดเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษสำหรับราศีพฤษภบางทีพวกที่ตัวใหญ่ๆของ ขอพูดนะ การเงินพวกตัวใหญ่ที่ดูแลเรื่องคลังหรือเรื่องการเงินเนี่ย คิดในเรื่องเงินเป็นพิเศษหรือ save เรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ เนี่ยคิดเรื่องการเงินในหัวเนี่ยก็ต้องมานั่งชั่งน้ำหนักตุ๊ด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 คิด คิดคิดแบบว่าเรื่องการเงินเนี่ยจะบริหารยังไงจะทำไงดีในเรื่องการเงิน บางคนสำรองเงินสำรองอะไรพวกนี้สำรองไว้แบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่า ต้อง เหมือนกับว่า ต้องเซฟอะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานแต่มันได้แค่ สองสาม เดือนสี่เดือนนะแต่ความจริงมันเข้ามานานแล้วไอ้ตัวดาวมฤตยูเนี่ย เพราะฉะนั้นไพ่นี้คือ ถามว่ามีไหมเงินมีครับมีกินมีใช้ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ขาดแคลน ค่อนข้างมีด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในสภาวะที่จำกัดไม่ใช่แบบว่า จะฟุ่มเฟือยได้เหมือนเมื่อก่อนแต่ราศีพฤษภก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะใช้คำนี้ ความรักดีครับ ความรักราศีพฤษภดีนะถามว่าไม่ได้ผมไม่ได้ดูแบบว่าดวงจรนะความรักความรักราศีพฤษภพื้นดวงจริงๆมันดีอยู่แล้วถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมักจะมีดวงคู่ที่ดี ถ้าผู้ชายมักจะได้ผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ ถ้าเราไม่ได้แบบไป นอกจงนอกใจอะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงมักจะได้ผู้ชายที่โอเคที่ดีทีเดียว ต่อไป อ่าทวนซ้ำ <coughs> การเงินการเงินจะรู้สึกว่าอยากมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น ต้อง save อะไรต่างๆนานาหมายถึงว่าเราต้อง save เงินมากขึ้นใน สภาวะที่ผ่านมานะครับผม เมื่อไม่นานมานี้แต่อย่าลืมว่าดาวมฤตยูมันเกิดการเปลี่ยนแปลงบางคนต้องเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานหรือ รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ต้องทำตัวเองให้มั่นคง เพราะว่ามันรู้สึกว่าต้อง save อะไรบางอย่างของตัวเองเอาไว้ นะครับผมอันนี้ผมบอกคร่าวๆ ต่อไปไพ่ใบเนี้ย มันหมายถึงอะไร ไพ่ใบเนี้ยมันหมายถึงตัวเอง แล้วเนี่ยมันหมายถึงว่าเดือนสิงหาคมมันเกิดอะไรขึ้น มันได้ไพ่สองดาบ สองดาบมันหมายถึงทางเลือก จริงๆแล้วราศีพฤษภมีทางเลือกสองทาง อาจจะมากกว่านั้นนะ แต่ว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเองไปเลย อย่าไปวอกแวก อย่าไปวอแวบางคนจะซื้อที่ดิน หรือจะไปซื้อคริปโต หรือว่าจะไปลงทุนในแลกเงิน อะไรพวกนี้ แล้วแต่ ไม่รู้ว่าคุณจะลงทุนแบบไหน ผมก็ตัดสินใจให้คุณไม่ได้ แต่ว่าเห็นนะ มันมีทางเลือก แสดงว่าคุณต้องมีทางเลือกที่ว่า ไม่มั่นคง ไม่มั่นคง คือความมั่นคงสั่นคลอน ว่าตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า แบบนี้มันไม่มั่นคง คุณจะต้องไปทำอะไรบางอย่างที่มั่นคง เช่นการซื้อที่ดินการอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไพ่นี้คือตัดสินใจเลือกว่าจะทำอะไรสักอย่าง บางทีมันไม่ใช่การลงทุนอย่างที่ผมบอกหรอก แต่แสดงว่ามันอาจจะเป็นเรื่องอื่น อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ เรื่องอะไรก็ได้ แต่คุณต้องมีทางเลือกสองทาง หรือมากกว่าสองทางให้คุณเลือก แต่ผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกยังไงนะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเอง จะดีที่สุด ต่อไปไพ่ใบนี้ เก้าถ้วย เก้าถ้วยนะ ถ้าเก้าถ้วยขึ้นนะ ต่อจากนี้เนี่ย คุณจะสบายมากขึ้น ไพ่ใบแรก เซฟเงิน ไพ่ใบที่สอง มีทางเลือก ทางเลือกตรงนี้ คุณเชื่อไหมว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกทางซ้าย ทางขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ถ้าคุณอดทนกับมันมากพอ เช่นสมมติคุณจะเลือกลงทุนใน อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าคุณเลือก บางทีคุณอาจจะขาดทุนยับเลย แต่ว่าพอแล้วคุณอดทนถือมันไปสักระยะหนึ่ง ผมพูดถึงคนที่ชอบลงทุนนะ ถือมันไปสักระยะหนึ่ง บางทีมันอาจจะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมา แสดงว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรสักอย่าง มันต้องเป็นผลบวก มันต้องเป็นผลในทางที่ดีสนองคุณตอบแทนกลับมา ถ้าคุณอดทนเป็น ทุกเรื่องนั้นทฤษฎีหรือปรัชญาข้อนี้ใช้ได้กับทุกเรื่อง เห็นไหมว่าบางทีเนี่ยสภาวะดวงเมื่อ ตอนเดือนสิงหาเนี่ยแย่ มีทางเลือกสองทาง มีทางเลือกหลายทางให้เลือก ตัดสินใจคิดไม่ออกอะไรยังไงเป็นทางที่แย่ แต่พอสุดท้ายก็ดี เห็นไหมสีทองเหลืองอลามเลย แสดงว่าต่อไปจะล่ำซ้ำมากขึ้น จะกินกินได้เยอะมากขึ้น กินลงกินอิ่มหมีพีมันมากขึ้น ระวังอ้วนแค่นี้เอง แต่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า ระวังผอม อาจจะคิดมากกินไม่ลง ให้ระวังเรื่องนี้ แต่เห็นไหมต่อไปก็มีความสุข ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสุขความหฤหรรษ์อย่างที่สุด จบไปแล้ว และไพ่ใบนี้นะยังเป็นไพ่ของความร่ำรวยได้ด้วย แต่ไม่ว่ายังไงราศีพฤษภก็จะไม่ขาดแคลนเงินทองเด็ดขาด ผมพูดแบบนี้นะ บางคนบางคนบอกว่าอ้าวก็ชีวิตบางคนบางคนเฉยๆนะ ชีวิตฉันขาดแคลนเงินทองชีวิตฉันไม่ค่อยดี คุณดูภาพรวมของชีวิตหรือยังบางคนแค่อายุไม่เท่าไหร่ก็มาบอกว่าโอ้ยชีวิตอย่างงู้นอย่างนี้แล้ว อย่าป่วยกายอย่าป่วยใจ อายุ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วค่อยมาบ่น แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ลองพยายามเลยคุณอย่ามาบ่น เพราะว่าอายุเมื่อมากเนี่ย มันเป็นตัวตัดสินทุกอย่างเองแต่คุณต้องพยายามให้ดีพอนะ เมื่อคุณลุยคุณสู้มาได้ถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตราศีพฤษภถ้าถามว่าพยายามจนสวรรค์พอใจแล้วอ่ะ มันจะได้ผลเอง ส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็มีดวงอะไรอย่างอื่นแต่ว่าราศีพฤษภส่วนมากมักจะได้ดี ในยังไงก็ไม่ขาดแคลนเดือดร้อนหรอกใช้คำนี้ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี ใครที่งานดูลายมือไพ่ยิปซีของผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาร่าสองหกต้องข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ดูลายมือไพ่ซีหรือจะเป็นโง่เฮงผมดูสามอย่างนะครับผมลายมือไพ่ซีโง่เฮงจะดูอย่างใดหนึ่งก็ได้หรือจะดูสามอย่างก็ได้ แต่วิธีการดูก็บางคนบอกว่าอ้าวแล้วจะดูยังไง ดูผ่านทางออนไลน์ยังไงทั้งลายมือทั้งไพ่ซีทั้งโง่เฮงจะดูยังไง ผมขอบอกตรงนี้ ทักมาก่อน ทักมา ผมส่งรายละเอียดไปแค่นี้เอง บางคนบอกว่าแต่ผมดูไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนผมไม่เหมือนหมอดูคนอื่นผมดูมันมีวิธีดูอ่ะการดูแบบนี้เนี่ย เพิ่งมีมาไม่กี่ปีก่อนเอง เพราะว่าผมเป็นเจ้าแรกๆที่ทำ แล้วก็วิธีการดูเนี่ย คุณทักมาก็เลยกันแต่ผมดูผ่านทางโทรไลน์นะผมบอกแค่นี้แหละ ดูผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone สดๆนะครับผมเป็นหมอดูเป็นโค้ชให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ ดูผ่านทางโทรไลน์ลายมือซิงโงเฮงนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่ โอ อาร์ เดี๋ยว ไลน์ โอ เอ นะครับผม ไลน์ โอ เอ โอ อาร์ หุ้น โอ อาร์ ไลน์ โอ เอ ไลน์ โอ เอ เนี่ยก็เป็น ช่องทางสำรองเป็นเป็นช่องทางสำรองเขาบอกแค่นี้เป็นช่องทางสำรองก็ทักลิงก์มาก็จะเป็นช่องทางสำรองในการดู ก็อีกวิธีหนึ่งคือไลน์ทาร่าสองห้าหกเป็นไลน์ปกติไลน์ โอ เอ นี่เป็นช่องทาง สำรองนะครับผมไลน์ทาร่าสองหกเป็นช่องทางหลักนะครับ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือเพชรซีโง่เฮงตัวเลขช่วยเหลือไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน ใครมาที่สำนักงานจะเป็นแบบ วี ไอ พี ก็มาที่สำนักงานได้กับแบบธรรมดาลายมือเพชรซีจังหวัดเที่ยงชั่วโมงครึ่ง แบบ V แบบธรรมดาที่สำนักงานมีมีสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาสองแบบนะครับผมที่สำนักงาน วิธีการหรืออะไรยังไงก็สอบถามทักมา แล้วผมจะส่ง location ไปที่สำนักงานแบบตัวเป็นๆ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมนี้เป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดถูกใจให้ผมเยอะเป็นกำลังใจด้วยนี่ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ